โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบการสู้แสงหน้าจอของ Honor X เจ็ด กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณสัก สิบโมง สามสาม สามสี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เวลาสู้แสงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในที่ที่เอ่อแสงน้อยอยู่นะ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปในที่ที่มีแสงนะ นี่ครับเห็นไหม หน้าจอเนี่ยก็จะสว่างให้เองเลยนะครับ แล้วพอกลับในที่ที่ไม่มีแสง นี่มันก็จะลดลงมานะครับ เป็นแบบออโต้เนาะ แต่พอเราเนี่ยกลับไปในที่ที่มีแสงส่องผ่านมานะครับ หน้าจอเนี่ยจะเพิ่มความสว่างให้เองอัตโนมัตินะ หน้าจอของ Honor X เจ็ด เนี่ยความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี Plus นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้จ้องจับผิดมันเนี่ย มันก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เมื่อเราลองซูมลองมองเข้าไปใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นเม็ดพิกเซลเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าอืมถ้าไม่ได้จับผิดอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลยนะ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ นี่ครับ การสู้แสงของหน้าจอ Honor ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ผมขอเอาไปใช้งานอีกสัก หนึ่งถึงสอง วันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่ดีนะครับ ในเรทราคานี้เนาะ โอเคครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว การทดสอบหน้าจอคงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ